วันนี้เกดก็มายืนอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโกรกพัฒนาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลมาบกาด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมด้วยนะคะ แปลงนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้เกดก็มายืนอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโกรกพัฒนาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลมาบกาด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมด้วยนะคะ แปลงนี้ เอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะ พร้อมโอนนะคะ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง เนื้อที่ สามร้อย ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่เจ้าของได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีด้านหน้านะคะ ติดกับถนนสาธารณะตรงนี้นะคะ ที่เป็นถนนหินคลุก มีความกว้างของถนนอยู่ที่ ห้า เมตรค่ะ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของสามารถให้แบ่งจ่ายได้นะคะ ในระยะเวลา สามสิบหก งวดหรือ สาม ปีนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ อยู่ติดกับเพื่อนบ้านค่ะ ไฟฟ้าประปา พร้อมนะคะ แปลงนี้ห่างจากถนนราดยาง ทางเข้าหมู่บ้านมาก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ ถนนราดยางทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ห่างจากแปลงที่ดินมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และห่างจากถนนสุรนารายณ์นะคะ ทางหลวง เส้น สองศูนย์ห้า นะคะ ถนนสุรนารายณ์ห่างจากแปลงที่ดินมาก็ประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ และอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาบกาดนะคะ มาก็ประมาณ สอง กิโลเมตรเช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นภายในแปลงนะคะ ที่มีแนวเขตติดกับเพื่อนบ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมค่ะ แปลงนี้สามารถแบ่งจ่ายได้ สามสิบหก งวด งวดละ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ต่อเดือนนะคะ สามารถที่จะเอ่อ ทำสัญญานะคะ จ่ายเงินงวดแรกนะคะ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท ก็สามารถที่จะเข้าใช้พื้นที่ได้เลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดีนะคะ เป็นที่ไร่ค่ะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองร้อยสามสิบ เมตรเลยนะคะ แปลงนี้อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาบกาดมาก็ประมาณ สอง กิโลเมตรเช่นกันค่ะ และอยู่ห่างจากตัวอำเภอพระทองคำสถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอพระทองคำอย่างเช่นตลาดสด โรงพยาบาล ก็จะห่างจากแปลงที่ดินมาประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ และอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะคะ หากท่านใดเดินทางมาจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดีนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ แปลงนี้ สามารถแบ่งจ่ายได้ถึง สามสิบหก งวดหรือ สาม ปีนะคะ ตกเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็อยู่ที่งวดละ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นเองค่ะ ทำสัญญาจ่ายงวดแรก เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท ก็สามารถที่จะเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ ทำสัญญาโดยตรงกับเจ้าของเลยค่ะ แปลงนี้ หากท่านใดนะคะ มองหาที่ดินแปลงสวยๆ ก็แนะนำเป็นแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะคะ พิกัดนะคะ ทางเราก็จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือท่านใดอยากเดินทางมาดูแปลงที่ดินด้วยตนเองนะคะ อยากขอพิกัดก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมขอพิกัดก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่ไลน์ไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นกันค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็เดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะคะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ